องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกสำรวจปริมาณน้ำและการบริหารจัดการน้ำโครงการบางระกำโมเดลพบว่ายังมีปริมาณน้ำเพียงพอทำการเกษตรกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยนายอนุชิตโมลากำนันตำบลบ้านกลางลงพื้นที่สำรวจปริมาณน้ำและการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งตามโครงการบางระกำโมเดลที่บ้านแม่ระหันตำบลบ้านตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลก พบว่าเกษตรกรเริ่มทำการหว่านต้นกล้าในนาข้าวตนเองได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน โดยในพื้นที่หมู่สิบบ้านแม่ระหันพื้นที่นาข้าวประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ได้รับน้ำจากโครงการบางระกำโมเดลอย่างทั่วถึงและเพียงพอต่อความต้องการเกษตรกรในพื้นที่ ส่วนหนึ่งทางชลประทานได้นำเครื่องจักรกลของสำนักชลประทานที่สามเข้าดำเนินการขุดลอกสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณปลักคลองน้ำ ดี อาร์ หนึ่ง สิบเก้า แอล และ ดี อาร์ หนึ่ง สอง ยี่สิบเอ็ด แอล ยี่สิบสอง แอล และ สาม แอล ในพื้นที่โครงการบางระกำโมเดล หกสาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในพื้นที่ประสบภัยแล้งเตรียมการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนของเขตพื้นที่บ้านแม่ระหันซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำของแม่น้ำยมและประสบปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำสำหรับโครงการบางระกำโมเดลได้ดำเนินการมาเข้าสู่ปีที่สามและปรับเปลี่ยนปฏิทินการปลูกข้าวในพื้นที่ทุ่งบางระกำซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเขตชลประทานให้เร็วขึ้นจากเดิมที่เคยเพาะปลูกในเดือนพฤษภาคมมาเป็นเดือนเมษายนเพื่อที่จะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทันก่อนฤดูน้ำหลาก หลีกเลี่ยงความเสียหายที่ได้รับจากอุทกภัยและยังใช้พื้นที่นาที่เก็บเกี่ยวแล้วเป็นแก้มลิงธรรมชาติรองรับน้ำในฤดูน้ำหลาก รวมรวมทั้งยังช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เสริมจากอาชีพประมงในช่วงฤดูน้ำหลากให้กับชาวบ้านตำบลบ้านกลางอีกทางหนึ่ง